ปั้มอ้าว โบกี้ โบกี้อ้าวโบกี้หายไปไหนเนี่ย วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกัน
เขาดิน
เอ้
ปาไปดูข้างในกัน ว่าจะมีสัตว์อะไรบ้าง
ครับไปพาเข้าไปเลยครับ
ตอนนี้นะคะ เราจะ จระเข้ไอขึ้นมาบนสะพาน
โอ้โหจระเข้อยู่ตรงนั้นจระเข้รูปปั้นครับ
โอ๊ย น้ำ
โอ้ย
ซื้อตั๋วว่ะ
ไปได้ครับ
ถ้าไปซื้อตั๋วกัน
ซื้อแล้วครับ เข้าไปได้ครับ มาแล้วครับ เข้าไปแล้วครับ ผู้ใหญ่100 บาทเด็ก20 บาทนะครับ
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
เราจะไปเที่ยวทางไหนต่อกันครับ
พ่อเขามีรถที่นั่งไหม
มีจะนั่งไหมครับ โอเค อ่ะ
ไปเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวหนูถ่ายเอง
เดี๋ยวต้องซื้อบัตรตรงนี้ครับ
มาซื้อบัตรที่
หนูจะถ่ายเองเลยไหม
โอเค
จะถ่ายให้เห็นหนูหรือเปล่า
โคอาล่าเหรอ ใช่ไปดูโคอาล่า โอเคเดี๋ยว